สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจ Thai Yo ทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไอ้ตังสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
หันครับ
อ่า วันนี้เฮาซีมา เอาจอบมาเคลียร์นี่ ให้มันแล้วนะครับมันนานหลายแล้วก็ยังบ่มีเวลาเนาะมื้อนี้มีเวลาแล้วก็มา เบิ่งนะครับนี่ในกล่องนี้เฮาคือ
มันแซง
มันแซงนะครับ ที่เฮาว่าเสือเอาไว้บ่ได้ส่งไปมันบ่งาม บ่ได้ส่งไปให้ เอฟ ซี นะมันเหลือกล่องสุดท้าย ก็เอาไว้อยู่นี่เลย มันก็เกิดงอกครับ
ที่เลิกเดินน้ำเนี่ย ที่เลิกไหมคะ
เดี๋ยวมื้อนี้เราเสียมาฝังไว้นะครับมาฝังปลูก มาฝังปลูกเบิ่ง
เอาตูมมะจังที่เลิกไหมคะ ที่เลิกเดิน
เว้ย
โอ้ยโดดเล่นกับคอฮักเลย เม่นอย่างเดียวดิเฮ้อ สิมาเอ็ดเวียกหรือมาดื้อเดี๋ยวนี้ มาดื้อสิเอามือส่งเด้อ
ตาที่ไปพื้น ให้
มา
เอา ปูเอาตะปูมันให้
มาเดี๋ยว สิให้มะนาวถือกล้องนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมสิ ไปขุดให้ปลูกเนาะ นะครับทุกคน มาเบิ่งกันว่า เอาที่ปลูกขอบๆนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มัน อาศัย ธรรมชาติในการขึ้น ไปยังไปผูกเอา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 
ตกเด้อ
สิซับหัวคนเฉพาะเหนือ เพราะว่า อัน มันแซงเนี่ยฮะมันสิมักอัน ห่มนะครับแต่บอรู้ว่าสิรอดไหม เดี๋ยวจะไม่เบิ่งกันนะครับ บอรู้ว่าสิปลูกอย่างก่อนก็เห็นมันแซงนี่แหละก็ปลูกก่อนเลย
ไอ้ตังไปปลูกไอ้ปลูกไป
นะครับมาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆเลย
ไปปลูกมันแซงแล้วเร็ว
เนี่ยผู้ใดบ่เห็นเครือบ่เคยเห็นเครือมัน นี่ครับเครือมันแซงเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมสีเกี้ยวไปเลย กระถมไว้ ใช้ธรรมชาติจัดการ ถมใกล้ๆกันเลยเนี่ย มันยังบ่มีใบเนาะ
ว่าสิบ่ปลูกแต่มันขึ้นเอง
นี่ครับ เห็นหรอเห็นหรอใบมัน เดี๋ยวถ้ามัน ใหญ่จักหน่อยเดี๋ยวสิมาให้มาเบิ่งใบมันนะครับว่ามันสิเป็นจังได ตอนนี้ก็เอาหัวมันลงไปก่อน บ่รู้ว่ามันสิรอดเพราะซ้ำใด นะครับ กระถมไปก่อน ให้ตังดื้ออยู่แหละ ปลูกเรียงกันก่อนเลยนะครับที่ปลูกใกล้ๆป่าเพราะว่าพื้นที่ส่วนนี้เขาสิปลูกอย่างอื่น ก็สิเอาต้นที่มัน มีอันนี้ก่อนนะครับ ต้นที่มันงอกออกมายาวๆก่อนเนาะ หลายคนซื้อไปปลูกอะบ่รู้ว่าเป็นจังไดนะครับบอกกันได้นะ ว่าปลูกแล้วเป็นจังได อันนี้กับผมก็สิทดลองปลูกไปนำกัน ว่าสิเป็นจังไดเนาะไอ้ตังไอ้ตังอยากปลูกบ่ ไอ้ตังอยากปลูกไหมครับ ทำไมอ่ะ ตกเด้อ
หักเด้อ
เฮ้
อย่าโดดเด้อ
อย่าโดดได้คอหักตายได้
มันละตกเลย
นี่
น้ำลงไปเลย
มันสวยงามมากเลยนะ
มาแล้วเร็ว
สวยงามผลวะ
สวยงามมาก
เนี่ย หัวน้อยๆนี่แต่ เกิดดีดี
หัวน้อย
หืม
หัวน้อยถือไอ้ตัง
หัวน้อยๆคือไอ้ตัง แม่นเหรอ
ไอ้
ไอ้ตังหัวใหญ่ไอ้ตัง เขา
ไอ้ตังหัวน้อย
เบิ่งเลยแม่พูดอ่ะบายเบิ่งหัวดูมาเบิ่ง ห่านหัวใหญ่แท้คนแต่ว่าหัวใหญ่แท้ ไอ้ตังหัวใหญ่เฮ้ย เพื่อนเราว่าเพื่อนหัวน้อยพูดอ่ะอันนี้มันยาวขนาดไหนครับอันนี้หามันอาศัยความชื้น ในกล่อง ความชื้นในอากาศนะครับแล้วมันงามขนาดพูดอ่ะ
แต่หัวมันน้อยไหมเหรอ
พูดอ่ะ หัวมันน้อยๆนึง มันต้องอาศัยแบบปีนี้แหละ เบิ่งกันนะครับว่า มันจะเป็นจังไหนเรามาติดตามเบิ่ง ว่ามันแซงที่เราปลูกไว้เนี่ย มันสิขึ้นบ่ ถ้ามันขึ้นนี่สิคุดขายเลย คุดขายแข่งไม่จะลา
ไอ้ตังไอ้ตังอย่าโดดมันละตกซะ
แต่บ่รู้ว่าหัวมันสิใหญ่บ่เพราะว่าปกติ มันสิมากอยู่ในเงาอัน เงาไผ่ หาในต่างประเทศอย่างนั้นนะ มีแต่หัวน้อยๆได้ที่งอกงาม
ตังหุ่นน้อย
หื
ตังหุ่นน้อย
ตามตั้งหัวมันน้อยๆอ่ะเดี๋ยวนี้
ครับ
เฮ้ย เพื่อนหัวน้อยๆเฮ้ย นี่เอาใบไม้ลงหลายๆได้ตังเด้อ
ครับ
ครับผม ใบไม้มันจะมีฝุ่นอยู่ปุ๋ย
นี่นำ
เอามา เอาลงเลย
ดึง
เอากระสิบอได้เอาลงหลายเพราะว่า ย่านมันทับมัน มันมักห่มเลยเพราะว่ากล่องเนี้ย
เรียก
มันอยู่ในห่มเลยตลอดเลย แต่นี้เขายังบ่ได้มาตัดจับดีนะครับ
เกือบตกฮะ
เอาอย่าตกไหมเฮ้ย
ตั้งกระโดดเกือบตกฮะ
อย่ากระโดดไหมเฮ้ย กระโดดไปหยังสิตกขนาด อันนี้เพิ่นทิ่มไม้ลงไปเห็นหยังอ่ะน่ะ เฮ้ย
ไม่ได้หนัง
ดื้อเด้อ ป่านี่เครือยาวขนาด เราก็สิให้เครือมันไล่ขึ้นไปใน ไม้นี่แหละครับ นี่ ป่าหัวนี่คักขนาดหัวยาวขนาด หัวน้อยๆส่วนมากมันงอกงาม
ก้อนหิน
กระถมไว้
ไอ้ตังหยุดหยุดหยุดเป็นโยนก้อนหิน
ไอ้ไอ้ตังอย่าโยนโอ้ย
โอ้ เร็วเร็วหาอาตุมแล้วเร็ว
เบิ้งเบิ้ง เบิ้งมาซ้ำมากอกด้วยนี่มะ เอามือข้างไหนโยนเบิ้งดู แบมือ ให้ฟาดแหงหรือฟาดค่อย
หาเฉย
ค่อยจังไหนคนดื้อ ฟาดแหงๆเลือด
หาเชย
บอ
หาเชย
ฟาดบอลไหนเอาบอกมา ให้ฟาดบอลไหนดี ฟาดมือหรือฟาดดาก
หามือ
เอา นี่ฟาดอีกบ่ นี่ฟาดอีกบ่ นี่ฟาดอีกบ่
ไม่
อ่านอย่าดื้อแม่เฮ้ยอย่าเอาไปทิ่มได ไม่ มันบอดีเด้อ นิสัยบอดีเด้อ
แน่แน่แน่
เอาเอาไปทุบใส่เด้ตังอนายา
แน่
เอาบอกบอกฟัง บอกบอกฟังเอาขึ้นมา มาปลูกต้นไม้นำกันพี่มา
เร็ว
มาปลูกต้นไม้ซ้อยกันเขา มาเอาใช้ไอ้ตังปลูกน้ำไอ้ตังอย่าปลูกบ่ครับ นะบัดนี้เฮา ไอ้ตังเอาดินใส่เด้อ
ครับ
มามาอยู่ใกล้ๆกันพี่เฮา มา อ้าว เอาต้นนี้ลงไปโอ้ยไปจับขึ้นมาจากใต้ได้นี่
เออ
เบื้องเบื้องนี่ไอ้ตังเอาดิน เอาแมงยังอ่ะนี่
ได้
เบื้องแมงยังนี่มันสิกัดนี่ เห็นหรอมันมีง่ามปากนี่มันสิกัดนี่ อันเดี๋ยว มันจำศีล ให้มันจำศีลไว้คือเก่า นี่เอาสิเอานี้ใส่ไอ้ตังก็เอามาใส่ไหม ไอ้ตังเอาดินมาใส่แล้ว
แมงหนังมันทุ่มมันเลย
เออ
มันทุ่มมันเลยพัน
มันสิหนีบอยู่มันนอนรับอย่าไปกวนมัน
มันนอนนับ
ครับมันนอนรับครับ
มัน ไม่นอนเสียง
อืม
มันจะตูนนอนมามันกินไอ้คน
อืม อะเดี๋ยวเดี๋ยวมันตื่นแล้ว อะเดี๋ยวอย่าไปติ้งเลยเฮ้ยอย่าปากไม่เฮ้ยให้มันนอนรับคือเก่าไม่เฮ้ย เบิ่ง นี่เอาโถมแล้วเอาปลูกแล้วนี่ เอาปลูกแล้วบัดนี้ฮะเบิ่งเด้อบัดนี้มันสิได้ กินหัวอยู่บ่ อ่าน ปลูกแล้วไอ้ตัง จะได้กินหัวอยู่บ่เนาะ ไปเต้นในหยังอะน่ะ
ไอ้ยังอะนะฮะ
เฮ้อ
พูดนะเพิ่นเต้นพูดนะพูดนะ
อันนี้เครือน้อยเฮ้ย มันสิมีหัวปลอดปลด
โอ้โหไอ้ตังเต้นให้กำลังใจอาตูม
ไอ้ตังให้กำลังใจเอาอ่ะ หึ โอ้โอ้แมงอันนี้ให้มันออกมาอะไรอีกไรตัง
เฮ้ย
อันนี้ดำๆอันนี้
มันตูน เรียกตูนแล้ว
นัวมันตื่นแล้วอย่าไปใกล้ มันสิตอดเจ้าได้นี่โอ้ยอย่ามาจับไม่เคย
จะมาอีกแล้วตูม
อืมงา
ตูมมันจะมา
ครับมาก็อยู่ให้มันอยู่ผู้เดียวมัน อย่าไปใกล้มัน
แมงมันหลายเนาะ
หลายเลย
แมงมันตอดกัน มันเอ็ดมันจานนำ
อืม อืม
มันไปเหยียบงาน มัดแรง
อย่าไปใกล้มันเด้ มันสิตอดเด้
ที่โต
หืม
ระวังหมักจกเด้อ
เอาสิ เออระวังหมอกจกได้
ไม่ไม่กูนี่มันนำไหม
อะไรนะครับ
มันไม่ไม่หรอ
มันมีแมงไหมผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่กูนี่นำไหม
ครับครับมีครับมีครับ
ไม่มี
มีครับอ้าว นัวคน
ไม่แมง ไม่มี
มันก็มีอยู่ข้างล่างนู่นไง
ไม่เห็นนะ
บ่เห็นกันเบิ่งเอาถ้าเบิ่งเอามันสิขึ้นมา หัวใหญ่นี่ฝังไปเลยนี่ นี่ ฝังดินไปเลย เดี๋ยวมันจะออกมาเองตึ๊บตึ๊บ เฮ้ยไปวันนี้ไปปลูกทางพี่บัดนี้ ทางใกล้ๆต้นไม้ใหญ่ เอาเอาโจกเด้อย่างไปย่างมาในเบิ่งโจกเด้อ
ไม่ไม่ยังไง
หื
ไม่ไม่ยังไง
อะไรนะครับ
ไม่งูนี้มีไหม
มีครับ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ ทำไมว่าไม่มีเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่อ่ะ
มีครับ เอาเอาใส่
ไม่เห็นเลย
เอาไอ้ตังเอาลงไป ไอ้ตังเอาลงไป พี่ลงไปทางพี่ เอาไอ้ตังลงอีก อ่ะลงอีก ลงเยอะๆเลย โอเค นี่อันนี้ก็ถมอันนี้ไอ้ตังถมแล้ว ไอ้ตังถมถมถม อืมถมดีๆเด้อ ถมให้มันถมเลยเด้อ ถมใส่กัน ถมหัวมันเลยถมดีๆ พุ่นอย่าให้มันเห็น อย่าให้มันเห็นเงามัน เห็นไหม พุ่นพุ่นทั้งนั้น ผมดีๆไหมเห็น นี่โอเคบัดนี้พอแล้ว พอแล้วครับนะวันนี้เอามาปลูกตรงนี้ ปลูกให้มันเบิดเลยตัวไหนมันบ่งอกอะ ทิ่มลงนี้เลยนี่มันก็สิมีง่าห้างมันอยู่น้อยนึงนี่
อย่าลงไปไหน
อย่าลงไปเด้อตกตายเด้อ
รถตก มาหาเอาตูมีเร็ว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 
ตกอยู่นี่ก็ฝังไว้อยู่นี่ได้บ่ได้เอามือนำเด้อ
พี่ชัน น้ำพระมันมาพูดคุณน้ำพระก็เลยพูดเนี่ย
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นมาไหมเอามาถมให้แน่นี่
อืม
มาถมให้แน่ เอาถมถม
อีหยัง
มาเร็วมาถม
ขึ้นมาเร็วเร็ว
ไอ้ตังถมทางนะน่ะถมทางนะ
อะตูม
ไอ้ตังถมก่อน
เมื่อกี้หนัง
นี่แม่นเว้าเก่งเฮ้ย เออ
ไม่เห็น
เล่น ไอ้ตังถมเด้อไปเด้อ เอาสิ ขุดลงไปหลุมไปให้แล้วไอ้ตังถมเด้อครับ
ไม่ถม
ไม่ถม
เฮ้ ไม่ถมทำไมไม่ถมเอาเอาตกตายเด้
เอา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 
อย่าไปเฮ็ดเด้นะฮะ ไข่อย่างนั้นเด้ฮะไข่ ไม่แต่ก็เขาจะว่า ไข่อย่างก็ จำไม่ได้ละใครยังวะ ไข่สักกระตูใส่ไข่อึ่งอ่างไข่ ไข่เขียดตะปาดเออ เอาเหลือหน่อยนึง นี่ เพื่อสิตกเด้อ
เพิ่นไปเหยียบขี้ตมแล้วไปมาเร็วๆสิเปื้อน
มาได้ปะนี่เอากลับแล้วได้ปะนี่ เสร็จแล้วเอาเก็บแล้วเสร็จแล้วปะนี่เมื่อก็ได้ปะนี่ โอเคครับ นี่คือการปลูก อ๋อ มันแซงนะครับในคู ในคลองใส่ไก่ของเรามื้อนี้ฮะ ว่าสิมาคูดอันนี้แหละ ถมแล้วก็ เอ็ดคลองอีกอันนึงนะครับพอดี มัน น้ำมันแห้งแล้วเพราะว่ามันแดดร้อนแล้วฝนมันบดตกหลายมื้อ นี่ครับสิมาคูดอันนี้ใส่ โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะอันนี้เป็นการปลูก มัน
มันแซง
แซงนะครับของแม่จลาที่ บ่ได้ขายมันอันที่มันบ่งามก็เลยเอามาเก็บไว้ มันเหลือน้อยบ่พอโลนะครับก็เลยมาเก็บไว้ก็เลย เอามา เก็บไว้บัดนี้ หาน โว้ย มันก็เลยเกิดงอกก็เลยมาปลูกอ่ะโอเคขอบคุณครับขอบคุณทุกคนก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขอด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยว
มันเป็นไฟจุดที่
กดติดตาม
ติดตาม
ให้ตังค์ด้วยนะครับ
ไปจังไปนะคะ
ไปแล้วนะครับ
ไปเร็วครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เหมือนคนครับปฏิบัติ
ส่งจูบด้วย บ๊ายบาย I love you me heart
อืม
mini heart โอเค ดีครับ